แต่ว่า 7 เนี่ยจะเน้นความสมจริงมากขึ้นนะไม่หลอกจนตรงนี้ 7 Pro เนี่ยสีจะซีดกว่า แต่จะมีความใกล้เคียงกับเลนส์หลักมากกว่า รายละเอียดโดยรวมเนี่ยผมรู้สึกว่า realme 7 Pro จะมีความคมมากกว่า กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง แคมอีกครั้งนะครับผมวันนี้จะเป็นคลิปการรีวิวที่เห็นชัดเจนเลยว่าเป็นค่ายเหลืองนั่นเองนั่นก็คือตัว realme 7 Pro vs กับ realme 6 Pro ว่ามันดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนงั้นเราไปดูสเปคของทั้งคู่กันก่อนเลยครับผม บอกเลยว่าสเปคของทั้งคู่เนี่ยอาจจะมีหลาย ๆ อย่างในตัวเลขสเปคที่บางตัว 7 ก็ดีขึ้น บางอย่างก็ตัดทอนลงไปเช่นเดียวกันเมื่อเทียบกับ 6 Pro งั้นเราไปดูในส่วนของภาพและวิดีโอกันเลยดีกว่าครับผม ภาพนิ่งนะครับต้องบอกเลยว่า character ของสีสันโทนแตกต่างจากตัว 6 Pro เนี่ยค่อนข้างเห็นได้ชัดเลย 6 Pro เนี่ยจะเน้นไปทางขุดเงาขึ้นมาเยอะมากจนทำให้ภาพดูแบนเกินไปนะตรงนี้แต่ว่า 7 เนี่ยจะเน้นความสมจริงมากขึ้นนะไม่หลอกจนเกินไปโทนจาก 6 Pro ที่ติดอมแดงตัว 7 Pro เนี่ยจะไปทางติดอมเหลืองแทนนะจะมีความสมจริงมากขึ้นทำให้มีสีมีค่ากลางมากขึ้นทำให้รูปเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นพอสมควรไม่เน้นสีสันที่สดเวอร์จนเกินจริงเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวด้วยนะตรงนี้นะผมว่ามันแล้วแต่รสนิยมของบุคคลการเก็บรายละเอียดเนี่ยต้องบอกเลยว่าพอๆกันนะไม่ค่อยได้แตกต่างจากเดิมมากสักเท่าไหร่นะในเลนส์หลักนะทีนี้เลนส์ ultra wide เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่ากลับกลายเป็น realme 6 Pro มี contrast ที่จัดกว่า 7 ตรงนี้ 7 Pro เนี่ยสีจะซีดกว่าแต่จะมีความใกล้เคียงกับเลนส์หลักมากกว่านะส่วน realme 6 Pro เนี่ยสีสันจะสดแดงเกินไปกว่าเดิมหน่อยนึงแล้วก็ขอบม่วงที่เห็นได้ชัดเจนเลยว่าขอบภาพเนี่ยของตัว 6 Pro เนี่ยจะมีขอบม่วงที่เยอะกว่าตัว 7 Pro มากพอสมควรสังเกตได้เลยว่า 7 Pro จะขอบม่วงน้อยกว่าถือว่าเขาพัฒนาตรงนี้มาค่อนข้างดีขึ้นจาก realme 6 Pro นะคือ 7 ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะมีน้อยกว่านะถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีเลนส์ Ultra Wide เนี่ยส่วนตัวนะผมชอบกล้องของ realme 7 Pro มากกว่าไม่เวอร์จนเกินไปด้วยแล้วก็เวลาถ่ายวิวเนี่ยถ่ายวิวด้วยแล้วก็ถ่ายคนด้วยที่มันอยู่ในรูปเดียวกันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันถ่ายได้ค่อนข้างสวยกว่ามุมมองเนี่ยกว้างเท่าๆกันพอๆกันเลยตรงนี้นะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า Ultra Wide เขาพัฒนาขึ้นกว่าเดิมทีนี้ถ่ายเลนส์ macro เนี่ยทำได้ดีทั้งคู่สีสันพอๆกันนะไม่ได้ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่นะเข้าใกล้ได้เท่ากันด้วยแต่ว่า realme 6 Pro เนี่ยจะมีการอัดซอฟต์แวร์เข้าไปมากกว่าก็คือจะมีการอัด sharp เข้าไปทำให้ภาพดูคมแข็งมากกว่าตรงนี้ผมมองว่าตัว realme 7 Pro เนี่ยจะทำมาได้เป็นธรรมชาติมากกว่าเหมือนเขาไม่ได้เป็นเน้นการอัดซอฟต์แวร์ตอนนั้นมากจนเกินไปและเริ่มกลับมาเป็นค่าปกติค่ากลางที่หลายๆแบรนด์ก็จะเริ่มเป็นเหมือนกันหมดแล้วเนาะตรงนี้ก็ถือว่าพัฒนาตัว 7 Pro มาได้ค่อนข้างโอเคเลยทีนี้ไปในเรื่องของการถ่ายภาพบุคคลกันบ้างครับผมภาพบุคคลเนี่ยผมต้องยอมรับเลยว่าไม่เหมือนกัน เลย ส่วนตัวแล้วแต่ความชอบนะครับ ส่วนตัวในบางภาพเนี่ยผมชอบตัว realme 6 Pro มากกว่า เพราะว่ามีความเป็น beauty แล้วก็มีความขาวอมชมพูมากกว่า ในขณะที่ realme 7 Pro เนี่ยจะ contrast จัดแล้วก็ติดแข็งนะ แล้วก็จะติดไปทางโทนภาพโดยรวมจะติดไปทางอมเหลืองมากกว่าทำให้ตัวแบบมีสีผิวที่แบบเหลือง แล้วก็น่าจะแบบมืดกว่าด้วย อาจจะดูแบบ real กว่าตัว realme 6 Pro นั่นเองนะ ถ้าเป็นกล้องหน้าเนี่ยมีความใกล้เคียงกันทำได้ดีพอๆกัน แต่ว่า 6 เนี่ยจะสามารถถ่ายเลนส์ Ultra Wide ในกล้องหน้าได้ดีมากเลย แต่ realme 7 Pro ไม่มีเลนส์ Ultra Wide ในกล้องหน้ามาให้ตรงนี้นะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เขาก็ตัดออกไปน่าเสียดายจริง ๆ เลยนะ ทีนี้มาพูดถึงการถ่ายภาพโหมดกลางคืนกันบ้างครับผมของ realme 7 Pro จะติดทางอมเหลืองนะมากกว่า แล้วก็การรวมภาพเนี่ยพอๆกัน สีสันเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะ จะต่างกันตรงที่เลนส์หลักของ realme 7 Pro จะมีสีสันที่ไม่เหมือนกันเลย ไม่เหมือนกับเลนส์วายของตัวเอง แล้วก็ไม่เหมือนกับภาพเลนส์หลัก แล้วก็เลนส์วายของ 6 Pro ด้วย จะมีแค่เลนส์หลักของ 7 Pro อย่างเดียวเลยที่ไม่เข้าพวกกับเขาเลยนะครับในบรรดาเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ Ultra Wide ในโหมดกลางคืนเหมือนกันเนี่ยต้องบอกเลยว่าของ 6 Pro เนี่ยจะทำมาได้ค่อนข้างเสถียรกว่านะครับก็คือทั้งเลนส์หลักเลนส์ Ultra Wide จะเป็นสีเดียวกันเลย ผมว่ามันก็ต้องรอ เพราะว่าตัว 7 Pro เนี่ยก็เพิ่งจะออกมาแล้วก็ซอฟต์แวร์หลาย ๆ อย่าง ผมว่าอาจจะยังไม่ค่อยนิ่ง ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะ ผมว่าเดี๋ยวเขาจะอัปเดตเฟิร์มแวร์แก้มาให้เหมือนกัน ตอนนี้อาจจะยังมีบั๊กเยอะอยู่ ทีนี้มาดูเรื่องของการถ่ายภาพซูมกันบ้าง ซูมสุดเนี่ยของ realme 6 Pro เนี่ยจะซูมได้ค่อนข้างไกลกว่ามาก ๆ ผมคิดว่าตัว 6 Pro เนี่ยเขามีตัวเลนส์ tele มาให้ด้วย แล้วก็จะซูมได้สูงสุดเลยนะที่ 20 เท่านะครับ ในขณะที่ realme 7 Pro เนี่ยจะซูมได้สูงสุดที่ 10 เท่าเท่านั้นแม่ตรงนี้ก็น่าเสียดายนะครับ น่าเสียดายคือเขาก็ตัวนี้มันก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่จะแลดูด้อยกว่าตัว 6 Pro แล้วนะ โอเค จบไปแล้วสำหรับภาพนิ่ง ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของงานวิดีโอดีกว่า งานวิดีโอของทั้งคู่นะครับสามารถอัดได้สูงสุดที่ 4K 30 เฟรม รายละเอียดโดยรวมเนี่ยผมรู้สึกว่า realme 7 Pro จะมีความคมมากกว่า screen tone ของ 7 จะติดไปทางอมเหลือง แล้วก็จะแคบกว่าด้วยนะของ realme 7 Pro แคบกว่าแต่กันสั่นทำได้ดีกว่า แต่ก็จะมีภาพซ้อนเยอะกว่าในตอนกลางคืน โฟกัสเนี่ยผมว่าเร็วพอๆกันเลยในความละเอียดเท่านี้นะ ทีนี้ Full HD 30 เฟรม รายละเอียดพอๆกันเหมือนกันโทนเนี่ยไม่เหมือนกันเลย เอางี้ดีกว่า realme 7 Pro ติดทางอมเหลือง realme 6 Pro ติดทางอมแดง กันสั่นพอๆกัน มุมมองแคบพอๆกัน เพราะมันมีกันสั่น ES ทั้งคู่เลยไง ภาพซ้อนเยอะพอๆกันในตอนกลางคืนทั้งคู่เลย แทบจะไม่ค่อยได้แตกต่างกันเลย ตรงนี้ผมมองว่าเหมือนเดิม Full HD 60 เฟรม realme 6 Pro จะกว้างกว่า realme 7 Pro แคบแต่ มีกันสั่น ES ใส่เข้ามาให้ detail เนี่ยพอๆกันนะ สีสัน realme 7 Pro จะติดทางอมเหลือง realme 6 Pro ติดทางอมแดงนะกลางคืน 7 Pro เนี่ยจะมีภาพซ้อนที่เยอะกว่า แต่ก็ไม่ได้มากนะ เพราะ realme 6 Pro ก็มีภาพซ้อนเหมือนกัน ก็คือมีการทำ ES เหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ขอบเข้าไปมากเท่า 7 นะครับ แต่ก็มีภาพซ้อนที่มีเหมือนกันแต่ว่า 7 ก็อาจจะมากกว่านิดนึงเท่านั้นเอง ทีนี้เลนส์ Ultra Wide อัดได้ที่ Full HD 30 เฟรมทั้งคู่เลย รายละเอียดใกล้เคียงกันพอๆกันต่างกันเรื่องของโทนเหมือนเดิม realme 7 Pro จะติดไปทางอมเหลือง realme 6 Pro สำหรับเลนส์นี้นะสำหรับเลนส์ Ultra Wide ดันติดทางอมฟ้าหน่อยๆ มุมมองเนี่ยเท่ากันกันสั่นก็พอกัน มีภาพซ้อนเยอะเท่ากันในตอนกลางคืน
ทดสอบวิดีโอกล้องหน้าครับผมตัว 6 Pro นะ จะมีเลนส์2ตัวในกล้องหน้าจะสามารถถ่ายใน Ultra Wide ได้ แต่ว่า 7 Pro ถ่ายไม่ได้นะ ก็แปลกเหมือนกันครับ กลายเป็นบางอย่างสเปค 6 Pro ดีกว่าเฉยเลย นะ ได้เลนส์ Ultra Wide ด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลผมบอกเลยว่าตัวทั้ง realme 6 Pro และ realme 7 Pro ก็มีบางส่วนที่พัฒนาเพิ่มขึ้นบางส่วนที่ตัดทอนออกไปก็มีทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ลองชั่งใจแล้วลองตัดสินใจดูสำหรับคนที่มี realme 6 Pro อยู่แล้วและอยากจะเปลี่ยนไป 7 Pro เนี่ยควรจะเปลี่ยนไหมหรือคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อระหว่าง 7 Pro หรือ 6 Pro คุณจะเลือกตัวไหนก็ลองดูคลิปนี้และนำไปประกอบการตัดสินใจของคุณได้ วันนี้ก็กราบลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ